อะไร
แต่เขาพูดเก่งมากเลยนะถ้ากัน
เหรอ สวัสดีครับ เครื่องคั่วกาแฟศิวะทายินวันนี้ มาไลฟ์ส่งมอบเครื่องให้น้องไอ้น้องชื่ออะไรวะแบ็คริชภูริสเหรอชื่ออะไรวะคุยตั้งนานไม่รู้จักชื่อมันจริงๆนะ
อ๋อผมชื่อเต๋
แม่ง
ผมชื่อเต๋
เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ไม่เที่ยงคืนไม่โทรมาปุ๊บ พี่ขอซื้อมารับเลยวันนี้ พอดีกูมีอยู่ตัวหนึ่งพอดีกูเลยให้มึงไปเลยไม่เป็นไร ทำให้มาเสร็จแล้วอ่ะไอคนนี้แม่งมันแม่งคือไม่ผมว่าทำลาย record เลยคนนี้ แบ็คริชภูริสแม่งคุยแป๊บเดียวปุ๊บเอาเลยเอาคุย4 ทุ่ม 5 ทุ่ม มาถึงแม่ง8บอกมาเอาละเอาจัดให้มึงงามๆพอดีกูทำไว้แล้วไม่ได้ผมทำไว้แล้ว อันนี้เดี๋ยวของแป๊บนึงนะ อันนี้เครื่องคุณเครื่องที่จากภูเก็ตนะพรุ่งนี้ก็ไปส่งเหมือนกันนะเดี๋ยวขับไปเองนะครับตัวนี้ก็พร้อมส่งแล้วภูเก็ต จริงวันนี้จะทำตัวนี้ มาเสร็จแล้วพอดีแล้วมีอีกตัวก็เลยให้น้องมัน ชื่ออะไรวะ
ผมชื่อเต๋ครับ
ชื่อเต๋เหรอ
ครับอยู่ศรีราชาชลบุรีครับ
อยู่ ศรีราชา โรงคั่วร้านชื่ออะไร
ผมตั้งชื่อตอนนี้เป็นทางการว่า Richchee ครับ
Richchee
ครับ
Richchee ภาษาอังกฤษภาษาไทย
ภาษาไทยครับ RICHCHEE ครับมีเพจครับแต่ไม่ค่อย
นี่ภาษาไทยเหรอเนี่ยมึงภาษาไทยเหรอ
ภาษาอังกฤษ
ชื่อมึงพูดเหรอมึงภาษาอังกฤษ
คือ
แต่ชื่อจริงไงชื่อจริงชื่อภูริศ
อ๋อชื่อภูริช
อ่า ครับ
อ๋อไม่ชื่อพระเอก
ใช่
นิยายอยู่ว่ะ
ใช่ใช่
โอ้ภูริช
ใช่ครับ
โอ้ภูริชโอ้เท่ว่ะมันตรงข้ามกันนะ
ตรงข้ามกับหน้าตา
หน้าตา
นิสัยด้วย ก็
เอานี่แนวแบบว่าแนวอินดี้อะแนวอะไร
เป็นกาแฟ special ของแท้ครับคือถ้าเกิดว่าไม่ว่างไม่ได้กิน
กาแฟ special เนาะ อ๋อ special จริงๆนะว่างั้นนะอ่ะโอเคแล้วก็คุยกับน้องเขาก็มา สั่งเครื่อง1 โลนี่ทดสอบไปแล้วนะฮะเครื่องเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นที่พอใจนะฮะใช้เวลา1 วันทำเตรียมให้พอดีมันเตรียมไว้เกือบหมดแล้วครับ ตอนนี้เครื่องคั่วเราก็เตรียมรอไว้เยอะมาก ใครมาช่วงนี้ก็จะได้เร็วหน่อยนะฮะเพราะว่า ก็มีเครื่องเดี๋ยวดูนะมีเครื่องรออยู่ก็เกือบจวนเสร็จแล้ว คือก็เลือกสเปคมาหน่อยถ้ามันไม่เกินไปเราก็จะสามารถทำให้ได้1 วันนะฮะนะ มีเครื่องแดง ขาวก่อนแนะนำว่าขาวแดงชมพู ดำทองเหลือง ทั้งหมดนี้ก็มีรอไว้เกือบหมดแล้วครับ แล้วก็มีทองแดงก็มี สต็อกไว้เยอะเดี๋ยวนี้ก็จะรอไม่นานเครื่อง1 โลนะฮะ ทองเหลือง ทองแดง6 โลสีน้ำเงิน เยอะแยะมากมาย ก็รอไม่นานนะครับก็ใคร ชอบก็รีบมาเอามาค้าขายกันนะครับ สอนให้หมดนะครับ คุยกันสนุกสนานเลยเมื่อกี้สุดเลยมาพูดอะไรกัน เดี๋ยวเราจะรอเครื่องเย็นแล้วเราก็จะแพ็คเครื่อง แล้วส่งให้น้องกลับไปขนกลับไปเองเลย
รู้เรื่องของมันนี่แหละ
พรุ่งนี้ผมจะไปจังหวัดภูเก็ต มีลูกค้าทางใต้คนไหนที่อยากให้ไป service อะไรก็บอกได้นะครับจะเตรียมตัวไปเลยเนาะ พรุ่งนี้ส่งเครื่องตัวนี้จังหวัดภูเก็ตนะฮะ1 กิโลทองแดงพร้อมคอมพิวเตอร์นะครับ
อันนี้จะหวานเจี๊ยบเลย
ทดสอบเครื่องเสร็จแล้วกำลังรอให้เครื่องเย็นแล้วก็จะปิดเครื่องแล้ว
ไม่มีขมเลยตัวนี้จะหวาน
นะครับตรงนี้นะฮะ
รสสัมผัสจะแน่น
ผมก็เริ่มต้นจากคั่วจากกระทะแหละครับ
เหรอแล้วอย่างกระทะเฮ้ย
ใช่
มึงกระทะเลยกระทะแบบว่ากระทะทองเหลืองเงี้ยเหมือนคุณก้องเงี้ยเหรอ
กระทะซีเกิลของแม่ยายด้วยแหละครับ
กระทะคือกระทะกระจอกโง่ๆเลยกระทะของนางนวลเนี่ยนะ
กระทะ ใช่ ใช่ครับ
แล้วไงวะแล้ว
แล้วก็มา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่ อย่าว่านั่งคุยนั่งนี้เบื่อนั่งคุยบนรถมั่งเว้ย เฮ้ยมึงแล้วไม่ใช่เตาคั่วมหาเศรษฐีคั่วเลยวะตอนเนี้ย
ก่อนหน้านั้นก็เป็น
ไม่มองไม่เห็นมันมืดเว้ยเฮ้ย
อ่า
มันอยู่ตรงนี้
ได้ครับ
มันมืดอยู่แล้วแม่งยิ่งมืดสนิทเลยมึง <laughs> อ่ะ
ผมก็ใช้
ใช้เตาอะไรใช้เตาแก๊สเหรอ
เตาแก๊สคั่วกระทะครับ
อ๋อมึงไม่ยอมใช้เตามหาเศรษฐีนี่เองมิน่ายัง
แล้วก็ มันเพิ่งออกมาครับ
อ๋อเพิ่งออกมา
ต้องรีบไปหาซื้อแล้ว
ต้อง
ไปหาซื้อ
แล้วก็เป็นเตาลาซาด้าที่ว่าเป็นตะกร้อหมุนๆกระจอกกระจอก1,500
อ๋อ
กว่าบาท
เหรอเท่าไหร่1,500 กว่าบาท
ใช่ใช่
คือตอนแรกเอากระทะคือกระทะด้ามหู
ใช่
ของ49คือนางน้องนางนวลงั้นน่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไม้พายอันนึง
ใช่ครับ
คั่วไปเรื่อยกับเตาแก๊สโง่ๆเนี่ย
ครับ
เหรอ
ครับผม
แล้วกลิ่นมันยังไงวะกลิ่นอลังการมากไหม
ไม่รู้เรื่องเลยครับรู้แต่กลิ่นคือเม็ดสีมันไม่สม่ำเสมอแล้วเราก็เลยแบบว่าอยากจะ
อ๋อไม่เสมอ
improve
อ๋อโยมแล้วไปต่อ
ไปลาซาด้า
ไปลาซาด้าแล้วไงต่อวะ
แล้วก็เป็นเตาแบบเป็นตะกร้อหมุนๆธรรมดา
เฮ้ยกูมี
ที่
ไปไม่ใช่ให้ดูเฮีย
ใช่ใช่
เฮ้ยมึงไม่อันนี้มึงเคยคั่วมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยมึงสอนกูหน่อยเพราะกูซื้อมากูไม่เคยแตะเลยเพราะกูไม่รู้จะคั่วกันยังไง
ก็
อะไร
ไอ้เตาที่หมุนๆเนี่ย ไอ้เครื่องคั่วที่มันหมุนๆเนี่ย
อยู่ไหนหมดรู้ว่า
อยู่โน่นมีตัวหนึ่งอยู่ก็
ทิ้งถังขยะไปตัวนึง
ทิ้งยาไปตัวเหรอมีเยอะซื้อมากะมาโชว์กะว่าจะทำให้พวกความเล่นเว้ยตัวกูใช้เป็น
ตัวนั้นไม่ค่อย work เท่าไหร่มัน control ไฟหรือว่ารู้อุณหภูมิไม่ได้ก็เปลี่ยน
เฮ้ยไปรีวิวคนอื่นเขาดูดีกว่าว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมีปัญหาไงคนอื่นไม่เสียเงินอีกรอบมึงเหมือนมึงไงเสียเงินไปรอบนึงใช่ไหม
ใช่
กูก็เสียเหมือนกันอีกคนหนึ่งนะ
นะ
แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาหาว่าเราบูลลี่เขา
นี่
ไม่ไรเขาถึงจะเขา
ไม่
มันของภาษาจีนของคนจีนเขาด่าเราไม่ได้เขาด่าเราฟังไม่รู้เรื่องไง
จีนไม่ได้แต่ใครนำเข้ามาขาย
แต่ว่าบ้านเราเราอวยจีนอยู่พี่เราไม่ได้
เฮ้ยไม่ไรเราฟังไม่รู้เรื่อง
ใครนำเข้ามาขาย
ลาซาด้า ไม่มี
ไม่ คือเรา
ไม่มีขายเหรอ
คือเขาไม่เก่งกับใครแต่เขาเก่งกับลาซาด้า
ไปโอ้ยกองทัพบกเขายังนั่นเลย
โย
ลาซาด้าไม่กลัวเลย เราไม่กลัวเว้ยกองทัพบกว่าไม่กลัวเว้ยเราอยู่กับกองทัพเว้ย เอ้ยมานี่อ่ะพอดีผมเอาเครื่องนี้มาเล่นๆอยู่พอดีน้องมันมาเห็นบอกให้พี่ผมเคยใช้เครื่องนี้มาก่อนเลยอยากให้ความรู้คนอื่นนะเอาไปตรงโน้นไปตรงโน้นไปโคกกันเดี๋ยว เอาไปตรงโน้นกันโคกกันเดี๋ยวอ่ะใครอยากดูว่าใช้ตัวนี้ยังไงนะ ให้น้องมันสอนให้ เผื่อเบื้องเสียงกันอีกรอบหนึ่ง
มันต้องมีเตาแก๊สพี่
ไม่ได้ก็สอนหมุนๆก็พอบอกก็พอละ ว่ามีปัญหายังไงบ้างคนยังไม่เสียเงินซื้ออะไรเงี้ย ไหนทำไงวะ
รุ่นนี้ก็เราก็ วางบนเตาแก๊สอะครับ
เออ
ทั่วๆไป
ช่างขอปลั๊กไฟมาให้หน่อยได้ไหม
แล้วก็
ปลั๊กไฟเดี๋ยวปลั๊กไฟให้ช่างเขาเสียบให้หน่อย
นี่นะครับ
เสียบให้หน่อย
ก็ รุ่
อ่ะ
นนี้ก็เต็มที่ก็ใส่กาแฟได้ประมาณ250กรัมครับ
อันนี้250 กรัม
เพราะถ้าเกิดใส่มากกว่านี้มันจะหมุนไม่ค่อยได้
อ๋อมันโหลดมากไป
เพราะว่าอันนี้กาแฟพี่ใส่ไปแล้วเนาะ
ผมไม่เคยใช้เลยเนี่ยเครื่องผมเอี่ยมมากเลยนะ
ก็คือว่า
ไม่เคยเจอไฟมาเลยเนี่ยอุ้ย
<laughs> ไม่
เอี่ยมเลย
เป็นไรครับก็ มันจะมี
เพราะกูใช้ไม่เป็นจริงๆครับคือผมเนี่ยเก่งเครื่องคั่วอะไรนะแต่ว่ากูเจอเครื่องนี้กูก็ไปไม่รู้คั่วยังไงมันเนี่ย
มันจะมีปัญหาว่าพอเราใช้ไปปุ๊บแล้วพอมันเริ่ม
แล้วไง
first crack หรือว่าอะไรประมาณเนี้ย
เออ
เหล็กมันจะขยายตัวครับ
เอออ๋อใช่ไปขยายแล้วร้อนเนี่ย
มันจะ เอาออกลำบาก
อ๋อ
แล้วก็จะเสีย loss จากความร้อนแล้วก็มัน control อะไรไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าอันไหนอากาศชื้นๆเนี้ยจะเปลืองแก๊สมากแล้วรอบมันก็ปรับความเร็วรอบไม่ได้ครับมันก็จะได้แค่เนี้ย
อ๋อ อ๋อ อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆคือคั่วได้200 กว่ากรัมว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
แล้วไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อ๋อถ้ามันหนักกว่านี้มันก็จะหยุดอย่างนี้เลย
มันจะหน่วง
เป็นจังหวะจังหวะ
ใช่ครับ
อ๋
ก็เลยว่า
อ
เปลี่ยนดีกว่า
ก็ตรงนั้นคือมันไม่ work เครื่องนี้
ก็ เอาไว้สำหรับเรียนรู้แล้วกัน
เดี๋ยวลูกใช้ได้ว่างั้นเถอะแต่ว่ากูว่าเต็มที่ขีดเดียวกูกลัวยังนะ
แล้วก็พอผมเปลี่ยนอย่างนี้ปุ๊บก็เลยว่าไปเจอกับ
ไปไหนต่อ
พี่ของพี่อู
โอ้
เคคอฟฟี่เป็นเครื่
เค Coffee เครื่องเค
องคูเลย
เครื่องคูเลย
อยู่กับเขามา2 ปี
อยู่เครื่องเค2 ปี
ก็หลังๆออเดอร์เริ่มเยอะขึ้น
เยอะขึ้นละอ๋อ
ก็ไม่ไหวครับก็เลยว่า
ไม่ไหว
หาหลายๆที่มาก็ไม่ได้อวยอันนี้นะผมว่า
ครับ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 
ก็โอเคอ่ะ
พอไหวเอาไงพอสมราคานะ
ใช่ใช่ใช่
คุณภาพดูดีไม่แพ้ของนอก
อันนี้มีทั้ง ตัวเครื่องมี
เดี๋ยวนะ
bean cooler มีไซโคลนก็
มีใส่โกดให้หมดทุกอย่างมีเทม
โต๊ะด้วย มีโต๊ะด้วยนะ
มีโต๊ะให้ด้วยโต๊ะให้ด้วยนี่ดูโต๊ะดูโต๊ะดูโต๊ะนี่
ไม่ถึง120,000นะครับ
ชุด110,000 กว่าบาท มีโต๊ะให้อย่างดีนะโต๊ะเหล็กโต๊ะไม้หนา2 นิ้วนะครับ ไม้จริงนะครับไม้แนววินเทจ2 นิ้ว
เขาต้องแม่นนะ
ขาเหล็ก ล้ออุตสาหกรรม4 ล้อเข็นแบบว่ามือเดียวเข็นได้เบาหวิว เบามากนี่100 กว่าโลนะครับที่เข็นเบาหวิวเลยเห็นไหมเบาหวิวอ่ะขายของพอละอ่ะต่ออ่ะ
<laughs> ก็เลยว่า
นี่ต่อวะ
ก็เดี๋ยวว่าไปปุ๊บเดี๋ยว คงจะเดี๋ยวไปเรียนรู้เพิ่มเติมหน่อย
ไปซ้อมไปเลยรู้หาเงินนะเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็มา
ครับ
step นี้ทุกคนแหละครับก็มาแต่วันนี้น้องมันกำลังทรัพย์เขายังไม่พอที่จะซื้อเครื่องใหญ่ เดี๋ยวเขาเอาตัวนี้ไปหาเงินก่อนแล้วเดี๋ยวก็มาซื้อตัวใหญ่ทีนึง
ใช่ใช่
นะก็ใจเย็นค่อยๆตามกำลังดีที่สุดแล้วครับนะ ค่อยๆไปนะฮะแล้วก็นี่ก็ช่างก็จะรื้อให้ละ ก็เย็นละตอนนี้เครื่องเราก็80 กว่าองศาแล้ว เครื่องมันอุ่นๆแล้วโอเคก็ปิดได้ละโอเค ช่างปิดเครื่องได้แล้วก็รื้อไฟรื้อสายไฟได้แล้วปิดเลย ช่างเขาแกะให้แล้วเดี๋ยวคนก็แค่ไปประกอบนี่สอนเขาประกอบยังเมื่อกี้แกะเขายัง
เขาถ่ายรูปไปแล้ว
ถ่ายรูปไปแล้วใช่ไหมสอนหมดแล้วนะ
แล้วประกอบอ่ะอันนี้หุ้มตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวมันจะความร้อน
เอา cable tie รัดด้วยนะกันมันความร้อนเฉย
หุ้มกันไว้ นี่กันความร้อน
ครับ
นะครับใส่ไว้นะ
เดี๋ยวรัดไปด้วยล่ะนะต่อนะจำการต่อได้ใช่ไหมเมื่อกี้คุณได้ดูป่ะ
ไม่ได้ดูแต่เนี้ย
อ้าว ถ่ายรูปไปเนาะคล้ายๆกันไม่มันไม่มีเสียหายสลับผิดสลับถูกก็ไม่เป็นไร คือผมจะทำ connector ไว้แบบว่ากลมๆเข้ากลมๆไอเหลี่ยมเข้าเหลี่ยมๆไม่ใช่สลับข้างซ้ายขวาไม่เป็นไรทั้งนั้น ไม่ต้องห่วงใช้ได้หมดนะครับ
ผมว่าพอดีของยี่ห้อนี้
ไม่ต้อง แต่อย่าไปเอาแบนๆไปเข้าเหลี่ยมก็กลมๆก็พอ
ของ
ไว้พัง
ของหาง่ายของหาง่าย
ซ่อมง่ายซ่อมง่ายของหาในเมืองไทยซ่อมง่ายดูแลง่าย
ไม่มี
เอาเพื่อจะไปเดี๋ยวสบายทำเอง
ให้ทำเองครับ
ไม่ไปเปิดกล้องส่องทำเอง ให้ออกไปคือถ้าลูกค้าเราดูถ้าลูกค้าบอกว่าไม่ไหวเราก็ไปให้แต่ว่าส่วนมากมันง่ายๆฮะเครื่องไม่มีอะไรเลยนะครับ
ดูอะไรไม่รู้
ง่ายมากนะเนาะอ่ะ แล้วก็คุณก็มาทำวันนี้คุณจะตัดสินใจมาเอาเครื่องละ
ครับ
ตัดสินใจนานบอกเนี่ยกว่าจะมาเนี่ยนะ
น่าจะปีหน่อยๆใช่ใช่ผม
ปีหน่อยๆเหรอ แล้วผมพยายามได้ผมคุยคุณมานานแล้ว
ใช่
นานมากตั้งแต่ราคาประมาณเครื่องละ 90,000 หรือมั้ง 80,000 เปล่าไม่รู้
ใช่ใช่ใช่
จนวันนี้มา100,000แล้วมึงเพิ่งมาเอาแต่ของมันแพงขึ้นนะที่บอกมันแพงขึ้นมาก
ใช่ เราเข้าใจครับ
แล้วเราก็ให้ของเพิ่มขึ้นด้วยเราให้ไซโคลนอีกหนึ่งตัว
ผมคิดว่าผมน่าจะทำกำไรได้มากกว่าสิ่งที่ผมเสียไป
คุณว่า ได้คิดว่าน่าจะทำได้เนาะ พอคุณมั่นใจเนี่ยผมบอกว่ามั่นใจ แล้วไปให้ถูกทางเครื่องก็จักก็ดีคุณจะไปได้ไม่ต้องห่วงนะนี่บอกนี่เราก็มองดูว่าคุณอยู่กับ K Coffee มา2 ปีเครื่องหมุนเนี่ยนะ
ครับ
คุณทนคั่วมาได้2 ปีใช่ไหม วันนี้คุณได้เครื่องนี้ไปมันก็จะชีวิตจะเปลี่ยน
ครับ
แล้วมีหลายคนที่เป็นทรงนี้ฮะ
คนเริ่มต้นจากเคโอซีเยอะนะ
เยอะมากเลย
เครื่องครูต้องบอกว่าของแบบของเขาดีเหมือนกันดีเลยแหละ
เจอเขาดีของเขาดีเขาแต่ว่าแค่ว่ามันทำเยอะไม่ได้เองเหนื่อยหน่อย
ใช่ครับใช่ใช่
เขามาจาก K Coffee เยอะมาต่อยอดเครื่องผมเยอะมากแล้วพอเครื่องผมเยอะ ไปเครื่องอื่นเลยทีนี้ไปเครื่องนอกละ
สักพักอาจจะไปโปรแบบ
มีเหตุผลไหม อธิบายดิ
เขาคือเขาเริ่มต้นเขามีงบน้อยไงเขาเริ่มต้นจากว่าตัวเองชอบไม่ชอบ
ใช่ครับ
พอรู้ว่าตัวเองชอบก็เริ่มมองหาเครื่องที่มันแบบ
ใช่
ศักยภาพดีขึ้น
ใช่ทำงานน้อยลงเหนื่อยน้อยลง
ใช่อันนี้ผมแบบนี้เลยพี่ผมขี้เกียจมานั่งกวาดเศษมานั่งทำอะไรที่มันแมนนวลอะไรประมาณ
มันเริ่มเยอะแล้วขี้เกียจละ แล้วเนี่ยคุณเห็นแล้ววันนี้คุณคั่วทุกทีปกติอ่ะเวลาคุณคั่วเนี่ยฝุ่นมันมาแชฟมันมาเพียบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ววันนี้มันมีไหมมีไหม
ไม่มี
กลิ่นมีไหม
ไม่
กลิ่นแทบไม่มีเลย
ใช่ก็ออกตามไซโคลนปกติ
ไซโคปกติแต่กลิ่นก็น้อยกว่าที่เกิดจากคั่วด้วยเครื่องเคเยอะมากถูกไหม คือก็บอกเครื่องเราก็มันไม่แพ้ต่างประเทศก็ขอให้มีความสุขกับเครื่องแล้วกันเนาะแล้วก็ไปใช้เดี๋ยวเราก็ ไอ้น้องมันมาน้องเดี๋ยวฝากชื่อร้านอะไรร้านอะไรอยู่จังหวัดชลบุรีไงร้านชื่ออะไรวะ
จังหวัดเชียงรายอ่ะ แล้วไปเก็บ
เป็นเปิดเป็น home คาเฟ่ครับชื่อ Richchee ครับ
เชียงรายส่วนมากจะอยู่ตามเขา
ก็ใช่ไงไปปลูกในป่าแล้วก็ไปเก็บ
ริชชี่ ในบ้านนี่เปิดเป็นร้านกาแฟ
แล้วป่าไม้ก็ไปจับ
คือ ใช่ครับนัดก่อนนะครับถ้าเกิดไม่อยู่ก็ไม่ได้กิน
ไม่คุณหนูต้องเอาขาหนึ่งอะเวลาหนูไปเก็บใช่ไหมหนูต้องเอาขาหนูเกี่ยวไว้
ถ้าไม่อยู่ก็ไม่ได้กินนะครับ
อ๋อไม่อยู่ไม่ได้กินอีก
ใช่
ใช่ใช่
โอ้ โหร้านตรงนี้โคตรอินดี้เลย
หาเนี่ย เอาต้องให้มันแหละเพราะว่าค่ามันเจ็บก็เหนื่อยไง
ร้านตรงนี้สุดยอดเลยว่ะ
แต่ต่อไปอาจจะไม่ละ
โคตรเหนื่อยเลย หนูเก็บไปชั่วโมงนึงหนูได้ไม่ถึงโลเลย
เราเสียตังค่าเครื่องแล้วไงเราก็อาจจะต้องขยันมากขึ้น
อ๋อแล้วเครื่องนั้นเร็วหน่อย ขยายขึ้นเนาะ
ใช่ใช่
ก็
เรากำลังมีดีลใหญ่อยู่
แต่ไม่ว่าจะเอาสั่งสากรดอยช้าง
อ๋อมีดีลใหญ่อยู่อ๋อ
ใช่ดูว่าจะได้ทำหรือเปล่า
ถ้าเราไปเก็บพี่เราต้องห่อน้ำข้าว
อ๋อครับถ้าได้ทำก็
ด้วยนะ
เธอก็ประมาณ2 ชั่วโมงแล้ว
ถ้าได้ทำใหญ่ก็มาปรึกษาได้เดี๋ยวจะ
เก็บอ่ะ
หนูเก็บชั่วโมงหนูก็หิวข้าวแล้วอะ
return เครื่องให้ไปฝากขายให้ได้เมื่อวานนี้ก็เพิ่งไป return ฝากให้ช่วยจัดการให้เขาขายได้คนหนึ่งไป
อะไร
ก็เราก็ช่วย return ให้ครับเพราะว่าเราก็เป็นเครื่องมันจะขายได้ง่ายแล้วเราบิ้วให้หมดเลย
อ๋อได้ได้ โอเคผมคิดว่าผมน่าจะได้อยู่
ต้องมีไอ้รองบอกเวลากระแทก ต้องไม่มา
อ๋อเดี๋ยวมีของเดี๋ยวมีของกันให้หมด
ครับผม
เดี๋ยวรัดให้หมด
ดีมาก
ยังไงก็ได้ครับอย่าให้ทางหลวงล่อผม
ไม่หรอกครับไม่ทางด่วนไม่หรอกครับก็เจ้าหน้าที่ทางด่วนเขาวิ่งตามไม่เฉย
ไม่ นี่มันไม่ขุนนี่ไม่เห็นอะไรเลย
คนมาตรฐาน
มันจะรอดเหรอเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่มันสูงมันคือทางด่วน
ผม ผมขับมาแล้วผมแค่เห็นว่าเป็นแค่รถ ท่อแต่งธรรมดาอยู่หน้าแค่นั้นไม่ได้บรรทุกอะไรเขาก็เรียกแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อนั่นมันไอ้นั่นมันรถแล้วคุณแต่งไว้ล่ะ
เหรอ อ๋อ
รถผมไม่ได้แต่งเลย
ไม่แต่งเลยแค่
แต่หน้าผมอาจจะผิดระเบียบไปนิดหน่อยอะไรประมาณนี้
สุดแค่ล้อ อ๋อแน่ระเบียบใช่ไหม
ใช่
ล้อล้นไปหน่อยนึง
เขาตรวจฉี่ป่ะ
ขวัญใจด่านตรวจขวัญใจด่านตรวจ
ผมว่าแล้ว
อ๋อเหรอ
เหมือนวันนั้นเนาะเจอตรวจด่านตำรวจตรวจ
หน้าผิดระเบียบหน้าตาผิดระเบียบ
เหรอ อ่ะ
โมโหตำรวจก็เลยบอกว่า
อ๋อ
อย่าอยู่ใกล้หนูฮะหนูติดโควิดอยู่ ตำรวจแม่งตาตะลึงกัน ด่านกรุงเทพอีสานนะพี่ หมั่นไส้
เออ
แต่พี่ เจอแบบเออเป็นไอ้ตรงรางพระมันจะประจำอ่ะ
อ่ะ ไป
ไม่ต้องตรวจอะไรก็หรอกกูเมา
แต่หนูก็มาพื้นที่เสี่ยงจริงวันนั้นน่ะ
เหรอ
แล้วพี่
วันนี้มาไลฟ์สนุกสนานคุยกันไอ้น้องมันไม่มาเอาพอดีผมจะต้องไปต่างจังหวัดยาว ไปภูเก็ตก็ง่าย3วัน
อยากเจอ
ไม่ภูเก็ต
แล้วไปเจอที่แม่สอดด้วย
เผื่อว่าดังขึ้นมาก็จะได้เจอพี่เจ้าของร้านผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ย
ได้ครับได้ครับ
นี่ดาราใครมาเสื้อ
ดารา
ไอโชกุนไอโชกุน
เหรอแล้วเป็นไงบ้าง
ก็โน่นแล้วก็อยู่โน่นไม่ขายอยู่
เงียบยิบนะ
ไม่มี
ไอ
แล้ว
กาแฟ
โชกุนวันนั้นมาโชกุนมานั่งเมาส์ยาวเลย
เข้ามา ดาราใครว่าดารา
โอ้โหดารามานั่งกินจิตล่อเบียร์กัน4
โอ้แต่
ทุ่มอ่ะ
ไม่รู้ใครเป็นใคร
โอ้ยโชกุนกลับ5 ทุ่มมันนั่งกินเบียร์
เออนั่งกินเบียร์กับพี่เนี่ย
นั่งเบียร์กินยาวเลย
เขาคือใครก่อน
กูก็ไม่รู้ใครวะ
โชกุนน่ะดารา
ดารา
ไม่รู้จัก
โชกุน
ไม่หยุด
เขาเป็น
เป็น
เออช่องเจ็ดมั้ง
นักแสดงเหรอคะ
นักแสดง
นั่นช่องเจ็ดช่องเจ็ด
คุณรู้จักอ่ะ
ช่องเจ็ดช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดโชกุน
เดี๋ยวต้องไป search หา
เราไม่ได้ดูทีวีนานมากแล้ว
ใช่ไม่ได้ดูทีวี
ผมก็ไม่เคยดู
พี่ก็ไม่รู้หรอกพี่ก็นั่งกินเบียร์ใครวะคนดาราใครวะ ผมช่องเจ็ดพี่อ๋อเหรอ
เขาก็ช่องเจ็ดช่องเจ็ดกูก็งงกูใครกูไม่เคยดูเหมือนกัน
ลองให้ดู เดี๋ยวดูในไลน์
มันก็เปิดร้านอยู่ที่จังหวัดหนองคาย
โอ้ยแต่ปีนี้เนี่ยกาแฟเยอะกาแฟเด็ดๆทั้งนั้นเลย
นี่ แต่เขาลงทุนเยอะนะ
หนองคายใช่ไหม
ช่วงไม่ใช่กาแฟพี่
หนองคายหนองคายร้านก็ชื่ออิ่มเอม
เขาตั้งใจทำเอง
ร้านอิ่มเอมร้านอิ่มเอมอยู่ที่หนองคายเขาทำกาแฟ special
ไม่ช่วงที่โชกุนมาเป็นช่วงที่พี่มีสารอร่อยๆเยอะ
อ๋อ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่มี
แล้วก็
แค่ตรงนี้ผมว่าก็คุ้มแล้ว
ขายหมดแล้ว มันตัวนี้มันนี่ยากไง
จับถนัดมือ
ครับ
น้ำหนักมันได้การ
ก็นี่ก็
อ่าครับ
ติดกำลังสนิท
ทำได้ก็ทุกอย่างก็ปรับตรงนี้ได้คลายนี้ได้อยากมุมเท่าไหร่ก็ปรับตรงนี้เอา
ตอนมันอยู่เรียนด้วยกันก็เห็นมันฉลาดนี่เลย
ตอนเรียนไม่ได้ฉลาดไม่ได้ฉลาดนะ
เล่นเตะบอล
เตะบอลอย่างเดียววันๆแม่งไม่เรียนหนังสือเลยอ่ะ
แต่ว่า
เตะบอลโดดเรียน
เตะบอลอย่างเดียวแล้วก็ขึ้นคาบสายโดนอาจารย์ด่าเช็ด
ผมว่าเรื่องจริงนะพี่คือเพื่อนผมหลายๆคนที่เป็นพวกแบบเกียรตินิยมอ่ะ
ก็ไปไม่ไกล
อ่าใช่
ส่วนใหญ่พวกขี้เกียจอะไรเนี่ย
บางพวกเอ้าขี้เกียจมาเลยหาทางลัดไง
จะไปไกล โอ้โห
มันต้องหาทางลัดไงต้องนี่หัวหน้าอุทยานนะครับเนี่ยอยู่ไหนจังหวัดอะไรนะ
จันทบุรีจ้ะ
จันทบุรีหัวหน้าอุทยานใครจะอยากได้ช้างตัวหนึ่งไปเลี้ยงเล่นนี่มาหาหัวหน้าก็ได้เลย
ไม่ต้องยุ่งหรอกรู้พอแล้ว ทุกวันนี้มันก็
เป็นไงช่างหัวหน้า
เกือบตายไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นไงช้างเลยดุไหมจันทบุรี
เดี๋ยวดูสื่อประเทศไทยแล้ว
ดุสุดเลยเหรอ
เดือนนี้5 รายแล้ว
ห้าลายคืออะไร
ตาย
โดนเหยียบเหรอ
ทั้งช้างตายทั้งคนตายนี่แหละ
เหรอ
แล้วก็เงียบๆนะครับเหมือนโควิดเราไปแค่ไม่ออกข่าวเฉย
เขาไม่ออกข่าวเลยใช่ไหม
ก็มีปัญหาสิ
นิดหน่อยอันนี้หน่อยของท้องถิ่นเนาะแต่มันก็เรื่องธรรมดาแหละนะ ก็เนี่ยก็ระวังระวังหน่อยนะไปเข้าป่าก็ระวังช้างใช่ไหมหัวหน้านะ
ระวังช้างจ้ะ
ระวังช้างนะอย่าไปทะลึ่งนะไปดูคลิปช้างน่ารัก
ตอนนี้ โควิดน่ากลัวกว่าช้าง
อ๋อตายเยอะกว่านะโอเคโอเคก็วันนี้เราไลฟ์กันสนุกสนานไปแล้วก็ไอ้น้องนี่ มันทำลาย record เลยเนี่ยแม่งคุย5 ทุ่มเมื่อคืนแม่งมาเอาเลย
คิดยังไงเนี่ยโดนของมันมีของปะเนี่ย
ไอ้พอดีมันมีเครื่องอยู่ไง ไม่หัวทำไว้
ใช่คุณใส่ป่ะ
ฮะ
ใช่คุณใส่ป่ะ
เนี่ยไม่มัน
ผมปล่อยของตัวเองไปหมดแล้ว
ไม่รู้มัน คุยคืนเสร็จปั๊บเฮ้ยพรุ่งนี้เช้ามาเอาเลย
ดีถ้ามีของ
มึงก็มาก็มาพอดีมันมีของพอดี
ตอนแรกบอกว่าจะมาเสาร์หน้าเนาะอาทิตย์หน้าเนาะ
ใช่แต่พี่เขาบอกไม่อยู่
เดี๋ยวจะไม่คือผมจะต้องไปกลับจากภูเก็ตเสร็จเนี่ยผมก็ต้องพักเหนื่อยแล้วก็จะไปแม่สอดอีกทีนี้
อ๋อ
เกรงใจเขารอกันนานแล้วไงเราก็เลยว่าต้องไป
ตะวันออกจะไปกี่ที่แล้วระยองใช่ไหมที่ไป
อ๋อผม
หมดแหละไปหมดแต่ว่าทีนี้เราเหนื่อย
เจ๊ทำความสะอาดตรงนี้ที่ว่ามันไหม้ด้วยใช่ไหมล่าสุด
คนไหนเอ่ย
เอง
ไม่มีไม่ใช่ไม่มีอะไรไหมดิ
ที่พี่บอกว่าวิธีการทำความสะอาด
อ๋อถ้าเราใส่มันถ้ามันเลอะ
cooling อะไรเงี้ย ไอตัวเนี้ยตัวนี้
อ๋ อตัวไหน
ตอนนู้นที่พี่
อ๋อตัวนี้
เปิดมาปัดฝุ่นอะไรที่ว่า
อ๋อคือใช้เป็นนานๆทีก็เปิดข้างล่างเปิดข้างหลังเนี่ยฮะ แล้วคุณจะไปเห็นตะแกรงอยู่ตรงนี้ตะแกรงชิ้นนี้ด้านล่างไง
อ่าครับ อืม
คือผมมองข้างบนนี่สุดสะอาดเอี่ยมเลยนะเว้ยแต่ข้างล่างมันเหนียวเลยแล้วแบบปิดสนิทเลยนะก็ไปขูดๆหน่อย
อ่า
เอาซอกเอาไปเช็คแค่นั้นเองไม่มีอะไร ก็ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาเหมือนกัน
กูไม่ดูหรอกเรื่องข่าว
พอดีเครื่องมาลัยอ่ะมันคั่ว6 โลคั่วไปตันๆแล้วผมว่าด้วยข้างบนก็สะอาดดีกว่าไงลมมันไม่ค่อยออกวะ
ไม่ดูข่าวเสียหน้าก็ไม่ดู
น่าจะร้อง
หน้าข่าว
โอ้โห
อ๋อ
ไม่ก็มั่วทุกอย่าง
ก้มไปดูแทบช็อกอ่ะแม่งแบบเป็นเหนียว
ดังมาทันที
เห็นหน้าถึงจะร้องอ๋อ
ติดเลย
ไปเรื่องช้างนี่คือเรื่องง่วงหมดอ่ะ อะไรกันไม่รู้
ถ้าเห็นหน้าก็ร้องอ๋อ
โอเคมันโอเคก็วันนี้คงจบกันไลฟ์เท่านี้เนาะไม่มีอะไรเพราะว่าคือ จะไลฟ์เพราะไม่อยากจะไลฟ์โชว์เพราะมันเครื่องจะร้อนจะแพ็คเครื่องให้น้องไม่ได้เดี๋ยวมันมืด แล้วก็เลยว่าคั่วเสร็จแล้วแล้วนึกได้ให้ลืมไลฟ์
เครื่อง
ให้น้องมันหน่อย
ค่าเวลา
คือน้องเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแถบไหนแถบไหนวะ
ผมก็
จะ
ศรีราชาภาคตะวันออก
ศรีราชาเหรอ
ครับ
น่ะก็ ฝากร้านหน่อยชื่อร้านอะไรนะอีกที
Richchee ครับ Richchee
ริชชี่
ครับ
แม่งมึงภาษาไทยเลยใช่ไหมชื่อ Richchee แค่เนี้ย
Richchee ภาษาอังกฤษแค่เนี้ยพี่
เออโห
ร้านคือ search ว่า Richchee ไปมึงไม่เจอดาราเหรอวะ
ลมแดดไม่ดีเป็นดารา
Richchee อ่ะ
เดินข้ามฝั่งอ่ะ
ไม่มี
วันละ 200 200
แล้ว ไหนไหน search ดิไหนขอดูหน้าร้านดิ มึง search Richchee ไปเธอ search Richchee ดูได้จะเจออะไรวะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะชื่อร้านกาแฟอะไรวะมึงชื่อ Richchee
search ใน Facebook พี่
เหรอ
Richchee มึงเจอดาราเจอโน่นเจอนี่เจอนั่นเด
นี่ไง นี่ไงนี่
ไหน Richchee เนี่ยวะ
เนี่ยผมมีเพจเป็นของตัวเอง
ไหนไหน Richchee มึงโอ้ยเฮีย
นี่
คืออะไรอ่ะลิชี่
Richchee อ๋อ
ใช่ครับ
Richchee ชื่อจริงภูริศ
เป็นชื่อใช่ใช่
อ๋อ Richchee ชื่อดาราไอ้ Richchee ใช่ไหมไอ้ดารา
ใช่แต่ น่าจะเสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อยังอ๋อยัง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 
ยัง เหลือหลายคน
ยังยังยัง
ไลฟ์เสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้วยังเสร็จแล้วแต่กำลังไลฟ์อยู่แล้วก็ส่งมอบเครื่องให้อีน้องมันนี่มันบ้าดีใช้ได้ก็
ไหนรถ
ให้คนสอนมันสอนคนด้วยว่าใช้อะไรเครื่องโคตัวนี้
น้องเขาไหน
มีปัญหาไงจะไม่ต้องเสียเงินซื้ออีกรอบหนึ่ง ใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงไปถามมันได้เลย Richchee เนี่ย
แต่เครื่องเคซื้อไปด้วยนะครับเป็นเครื่องครูที่ดีครับ
เครื่องเคก็เครื่องดีใช้ได้นะได้ก็มันก็ได้สำหรับงบน้อยแล้วใช้ได้เลย
ใช่
มันเป็นเครื่องสอนเลยแหละ
นะ หลายๆคนนะ
มันเป็นเครื่องเริ่มต้นที่
เครื่องครูเครื่องครู
เครื่องครู
เครื่องครูตอนแรกผมกะว่าจะเก็บนะแต่เงินไม่พอผมก็เลยขายหมดเลย
อ๋อหายหมดเลยใช่ไหม
เสียแหละ
เครื่องครู
ประกอบทุน
ก็คือว่าไอ้น้องมันไงไอ้น้องเนี่ยมันอยากคุยมันว่า มันทุนน้อยมันก็เล่นตามทุนอย่างเดียวเลย
โอ้ยนี่บางคนมาคั่วเป็นตันเลยนะ
มันไม่บ้ามันไม่เวอร์
อดทนคั่วจะเป็นตันเลยนะเครื่องเนี้ย
ก็ไอ้ 26 ก็คั่วเยอะนะ คั่วก็เกือบตันเลยมั้ง
ไม่จนไม่ไหวแล้วคือไม่ไหวแล้ว
ตัวใหญ่5 โลป่ะ
เวลาในชีวิตมันหายไปเยอะ
26 ก็คั่วเยอะสุดท้ายเขาก็
ก็เลยต้อง นี่แล้วก็
ใช้เครื่องนี้คั่ว6 โมงเย็นยันเที่ยงคืนทุกวัน
โอ้โหคั่วจนแบบ
จนไม่ไหว
ผม2 ปีกับเครื่องเคพี่
แล้วของคุณคั่ววันละกี่ชั่วโมงวะ
โอ้บางคน5-6 ปีเลยนะ
เมื่อเช้าที่ว่ามาสายก็
โอ้ไม่ใช่ไม่ถึงหรอก
ผมเริ่มตั้งแต่7 โมงจนถึงประมาณ9 โมง3 โล
คั่ว7 โมง ถึง9 โมง 3
3 โล
คนคั่วทั้งวัน
ชั่วโมงอ่ะ
ใช่ใช่
อ่ะ
ชั่วโมงละ1 โล
โดยประมาณครับ
ได้ชั่วโมงมา1 โลว่างั้นเถอะใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้นี่เมื่อกี้คั่วแล้วเป็นไง15 นาทีจบเลย
ประมาณนั้น
20 นาทีเก็บเอี่ยมๆนะ
ใช่
เก็บกลิ่นด้วย
ครับก็จะเวลาที่ได้ไปล้างจานให้เมียต่อ
ชั่วโมง1 โล
นะไม่ต้องมีฝุ่นนะ
สมัยก่อนแม่งมีแต่กลิ่น
อ้าวเอาอย่างนะ
แถวบ้านเราไม่มี
ไหน
เสร็จแล้วไปล้างจานให้เมียต่อ
ไม่ไรเดี๋ยวจ้าง คนงานมาช่วยเมีย
เบื่อจังเลยครับผัวคนรวย
นะสังคมนี้จะอยู่ยาก
จ้างคนงานมาให้ไม่ไหวฮะผมก็จะตายห่าแล้วผมไปล้างจานให้เมียอีกผมไม่ทำห่าเลยวันๆหนึ่งครับ
โอเค
ก็คงจบกันไลฟ์เท่านี้นะครับก็วันนี้ก็หนุกหนานไปเฉยๆ
แต่บ้านเราเนี่ยก็นี่แหละ
พรุ่งนี้ลูกค้าที่จังหวัดภูเก็ตจะเจอกัน
บ้านใกล้เคียงก็ยาก
ใครที่อยู่ทางไประหว่างจากบางเลนไปภูเก็ตบอก
หอมมันก็ไม่เหม็นมันหอม คนก็ไม่ชอบ
จะให้แวะไป service ก็บอกได้นะครับผมครับนะโอเคขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมท่านนะคุณภูริสสวัสดีท่านผู้ชมด้วยสวัสดีครับ
ใครรีบซื้อนะซื้อจะหมดแล้วนะ1 โลอ่ะ
อะไรนะ
เครื่อง1 โลจะหมดแล้วนะ
ใกล้หมดแล้วเหรอยังมีเครื่องแปลกๆอยู่
แต่ก็ไม่เอาอีกเครื่องนึง
ได้ก็มาเอาสีขาวหรือชอบสีดำทองหรือว่าชอบ สีดำทองเหลือง
ใช่
หรือขาวทองเหลือง แดงชมพู หรือสีดำทองแดงอะไรเงี้ยสต็อกช่วงนี้เยอะมากเพราะว่าขายดีนะครับนะก็มาเลือกเลย ขอเวลา1วันในการทำติดตั้งอะไหล่ให้นะครับผมเนาะขอบคุณมากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ